อีกหนึ่งบูธครับที่ห้ามพลาดเหมือนกันฮะ นั่นคือบูธของ Volvo ครับ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถอ๋อต้องบอกว่าไปพูดถึงราคาและการจับจองดีกว่า กับรถในฝันของใครหลาย ๆ คนที่รอคอยนะครับ นั่นคือ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ครับอืมราคาจะเป็นยังไง แล้วในบูธของ Volvo มีอะไรบ้างมาดูกันครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณภัทรพงศ์อาชาปาราสิรินะครับผมซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการครับ บริษัท Volvo Car ประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะที่เขาเรียกว่ามีเวลาที่จะได้พูดคุยกัน
ด้วยความยินดี ด้วยความยินดีนะครับต้อนรับสู่บูธ
ครับ ขอ
Volvo ด้วยครับ
ครับขออนุญาตย้อนถามกลับไปก่อนดีกว่าว่าในปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ เองหรือว่าต้นปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดเองเนี่ย
อืม
Volvo เป็นยังไงบ้าง
ต้องยอมรับว่าปีที่แล้วเป็นปีที่จะใช้คำว่าอะไรดีอะ เหนื่อย ผมว่าคงไม่ใช่แค่เฉพาะเรา ถ้าจะเหนื่อยก็คงจะเหนื่อยกันทุกอุตสาหกรรม แล้วก็เหนื่อยกันทุกยี่ห้อรถนะครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพูดถึงภาพรวมเองเนี่ยตลาดตกนะครับ ตลาดค่อนข้างจะตกลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตกลงไปร่วม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่า Volvo น่าพอใจไหม เราเองค่อนข้างจะพอใจ เพราะว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ย เราตกน้อยกว่าตลาดนะครับตกลงไปอยู่ประมาณสัก
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งมอบรถไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคัน
ครับ
นะครับ ก็ปีนี้ก็ว่ากันต่อนะครับ แต่สิ่งที่ สิ่งที่เราดีใจก็คือปีนี้ดูสัญญาณค่อนข้างจะกลับมานะครับ
อืม
โดยเฉพาะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เองก็ดูเริ่มดูคึกคักขึ้นมาแล้ว นั้นก็เป็นสัญญาณตอบรับที่ดีนะครับปีนี้ก็อาจจะเป็นอีกปีหนึ่งซึ่งตลาดอาจจะไม่ได้เติบโตมากนัก
ครับ
แต่ก็มีทิศทางในทางบวก
ครับ
นะครับ ก็คาดหวังว่าน่าจะยังไปต่อได้
ครับ
นะครับ
แล้วปีนี้ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง Volvo มีอะไรมาเสิร์ฟคนไทยบ้าง
โอ้ เยอะ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์ แล้วก็เราถ้าสังเกตดูในบูธเราเองก็เอารถมาจัดแสดงครบทุกรุ่น
ครับ ไปดูได้ไหมครับ
ต้องบอกอย่างนี้ไปดูได้ครับ ถ้าไล่ ถ้าไล่เลยก็ตั้งแต่น้องเล็กสุดนะครับ อย่างตัว เอส หกสิบ ที่เป็นตัวซีดานของเรานะครับ
ครับ
วี หกสิบ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับ เพราะว่าวีหกสิบ
โอ้โฮ
นี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับเป็น signature อันหนึ่งของ ของแฟนๆ Volvo เหมือนกัน นะครับเพราะ
คือ รถแบบอันเนี้ยเขาเรียกถ้าเกิดเขาเรียกว่าสไตล์เขาเรียกว่า Touring
เป็นอ่าเป็น Touring หรือจะเรียกว่าแวน
อืม
ก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงรหัส V ของ Volvo ก็แฟนๆ Volvo ก็จะรู้จักเป็นอย่างดี แล้วก็ให้การตอบรับที่ดีมาโดยตลอด
ครับ อืม
นะครับ และถ้าเทียบกันต้องบอกว่าใน segment นี้ก็แทบจะไม่มีคู่แข่ง
อืม
เลย เพราะว่าลูกค้าให้การตอบรับและยอมรับในแบรนด์ของ Volvo มาตลอดสำหรับรถที่เป็นแวน
ใช่
ตัวนี้ เพราะว่าก็อาจจะเหมาะกับสไตล์ของเราด้วย เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัว กลุ่มลูกค้าที่ต้องการประโยชน์ใช้สอยนะครับ ในขณะเดียวกันให้ความคุ้มค่าแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่พร้อมกันเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
อืม อืม ถ้าเกิดพูดถึง SUV อีกหนึ่งรุ่นที่
โอ้
โอ้โฮ ไม่พูดไม่ได้
ไม่พูดไม่ได้
ไม่พูดไม่ได้จริงๆ
ไม่พูดไม่ได้ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ
ครับ
เอ่อ ได้รับการตอบรับที่ดีมาก ต้องบอกงี้ เราเรา launch รถตอนงานปลายปีเนาะ
อืม ครับ
เรารับจองมาอย่างล้นหลามจริงๆ คือคือต้องใช้คำว่าเกินความคาดหมาย
อืม
ถ้าสังเกตใน ใน ในบูธของเราเนี่ยรถทุกรุ่นตอนนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid หมด
อืม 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 ใช่
น้องเล็ก เอ็กซ์ ซี สี่สิบที่ขายดีมากๆเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นรุ่นสุดท้ายที่เรา launch ออกมาเป็นตัว Plug-in Hybrid ตอนปลายปี
อืม อืม
แล้วก็จากเดิมที่มียอดขายธรรมดาเนี่ยกลายเป็นพุ่ง
อืม สูงมาก
ปู๊ดเลย แสดงว่าผู้บริโภคทุกวันนี้ต้องบอกว่าโดยเฉพาะผู้บริโภคในเมืองไทยที่เป็นกลุ่ม High End เองเนี่ยให้การตอบรับกับรถยนต์ที่เป็นเทคโนโลยีในแนวที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมาก
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของรถคันนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่รู้จักเขาเนี่ยนะครับ มันเกินราคา เพราะว่าราคา ราคาเขาแบบ เฮ้ย สอง ต้น ๆ ใช่ไหมครับ
สองต้นๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านเก้าหมื่น
อืม
นะครับ ตัวท็อปที่เป็น R-Design กับ Inscription ก็แค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น
อืม
แต่ว่าก็ได้ครบ ได้ความเป็นรถสปอร์ต ได้ความเป็น SUV ได้เทคโนโลยีของ Plug-in Hybrid
อืม
นะครับ
ครบเลยครับ ครบจริง
ครบเลยได้ดีไซน์ทันสมัย
ๆ กับราคาแบบ
คุณแมนรู้ดีว่าคุณแมนไปงานเปิดตัวมา
<laughs> ผม ผมพอมีความรู้เรื่องนี้บ้างครับ
มีความรู้อยู่บ้าง เพราะว่าเพราะว่าก็เป็นพิธีกรมาแล้ว
ใช่
แล้วก็
<laughs> ครับ
แล้วก็กำลังจะซื้อ เอ๊ะ
<laughs> มีโอกาสกำลังจะซื้อ
มีโอกาส
แต่ผมเล็งคันไหนรู้ไหมครับ เล็งอยู่ หนึ่ง คัน นั่นก็คือรถคันนี้ที่เขาบอกว่ากำลังเดินทางเข้ามาสู่เมืองไทย และรถที่ผมเล็งอยู่ครับ คือคันนี้เลยนะฮะ
เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ครับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น เปิดตัวครั้งแรกในงาน Motor Show
อืม
เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
นะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถยนต์ Pure Electric รุ่นแรกที่เปิดตัวในอาเซียนของ Volvo
ขนลุกเลยนะครับ
เราเปิดตัวในประเทศไทยเป็นครั้งแรกของอาเซียน
ขนลุกเลยครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ย ถ้าเกิดรู้จักนะครับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ที่เป็น Recharge มาแล้ว ก็อยากจะมองว่า เฮ้ย นี่ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric นั่นหมายถึงว่าเป็นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้สมรรถนะที่แบบ เต็มที่เต็มรูปแบบ
อืม
คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้ไฟฟ้าลูกค้าอาจจะกังวลว่าให้ใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวจะขับไปต้องหาที่ชาร์จไฟไปอะไรไปไม่ต้อง
ครับ ครับ
นะครับ รุ่นนี้ให้กำลังแรงสูงสุดถึง สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ขับได้ไกลสูงสุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง สี่ร้อย กิโลเมตร
แรงม้าถ้าผมฟังไม่ผิดเมื่อสักครู่นี้คือ
สี่ร้อยแปด แรงม้า
สี่
หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร
ฮัลโหล สี่ร้อยแปดแรงม้า
ศูนย์ศูนย์ถึงร้อยภายใน สี่จุดเก้า วิ
เฮ้ย นี่มัน sport car
รถสปอร์ต เป็นรถสปอร์ตแล้ว
นี่มันคือ คือ คือซุปเปอร์คาร์ก็ซุปเปอร์คาร์เลยครับ คุณจะตามรถคันนี้นี่คุณต้องคิดแล้วนะฮะ
ก็เหนื่อยนิด
<laughs> คือ torque นี่คือแบบเยอะมาก
ก็เหนื่อยนิดหนึ่งก็เหนื่อยนิดหนึ่ง เหนื่อยนิดหนึ่ง แล้วก็ภูมิใจอย่างที่เรียน ภูมิใจอย่างที่เรียนว่าเป็นครั้งแรกในอาเซียนที่เราเปิดตัวแล้วก็ในงานนี้ให้ลูกค้ารับจองเลย
ครับ จองได้เลยไหมฮะ
นะครับรับจองได้เลยที่ราคานี้
สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
เก้าหมื่น รับรับรถตั้งแต่ประมาณกรกฎาคมเป็นต้นไป
ย้ำอีกครั้งนะครับ คุณสามารถจองรถคันนี้ได้นะครับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ในบูธของ Volvo ครับ แล้วก็รับรถ
พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับ เรามอบ Volvo Care Package ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่จองในงานเห็นตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรี Maintenance ห้า ปีนะครับ
อืม
ฟรี Warranty ห้า ปีฟรี
ครับ
Roadside Assistance ห้า ปีในขณะเดียวกันตัวแบตเตอรี่
อือหือ
ลูกค้าอาจจะกังวลใช้รถไฟฟ้าเพียวๆ เป็น High Voltage แบตเตอรี่ เรา Warranty ให้ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ยังไม่พอ
มีครับ
ซื้อในงาน ซื้อในงานแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีก
ครับ
สาม ปี
โอ้โห
ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ไม่จบ ใช้รถไฟฟ้าต้องมีที่ชาร์จ เอา wall box ไปอีก
แถม
ติดให้ที่บ้านก็ได้ หรือจะเอาไปติดที่ทำงานก็ได้
ให้เลยเหรอฮะ
ให้เลย
เดี๋ยวนะ wall box มันก็หลายหมื่นอยู่นะฮะ
ให้เลยฮะ เสร็จแล้วขับรถไฟฟ้าใช่ไหม คุณออกต่างจังหวัด คุณอาจจะแบบ เฮ้ย ต้องขับไปเชียงใหม่ เจ็ดร้อย กิโล คุณอาจจะ เอ๊ะ สี่ร้อย กิโลไม่พอ ไม่เป็นไรครับ เราให้ เรามี partner เราจอยกับทาง อี เอ Anywhere เราเติมเงินให้คุณ คุณมี เอ่อ ค่าใช้จ่าย คุณมีเงินในการไปเติมไฟฟ้าของ อี เอ Anywhere ที่ใดก็ได้ในประเทศนี้
อืม
นะครับ หนึ่งปี
คุ้มมาก ๆ ครับนะฮะ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ กับรถคันนี้นะฮะ ครบทุกสิ่งจริง ๆ นะครับ และผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ และเป็นเจ้าของกับรถคันนี้ มาจองได้ครับ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ สุดท้ายนี้ฝากบูธหน่อยครับ กับ Volvo ครับ
ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ อย่างที่เห็นรถ Plug-in Hybrid ทุกรุ่นของเราในงาน พร้อมกับมาศึกษาดูนะครับว่ารถที่เป็น Pure Electric เนี่ยมันดียังไง แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของพวกเรายังไงนะครับ ฝากทิ้งท้ายไว้ทุกวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าคนใช้รถเองก็ตามบริษัทผู้ผลิตรถเองก็ตามเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของปัญหามลพิษ เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันสิ่งที่ Volvo พยายามจะนำเสนอก็คือเราเองสามารถจะเป็นส่วนหนึ่งที่แก้ปัญหาเหล่านี้ได้ นี่เป็นเหตุผลและที่มาว่าทำไมเราถึงนำเสนอรถที่เป็นไฟฟ้าให้กับลูกค้าชาวไทยนะครับ
ครับผมนะฮะแล้วบอกเลยครับว่าคุ้มมาก ๆ จริง ๆ นะครับ ฉะนั้นมากันครับนะที่บูธของ Volvo ครับในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เรียกว่าว้าวมาก ๆ นะครับ กับบูธของ Volvo ในปีนี้นะฮะ ซึ่งมีรถที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนรอคอยนะครับ นั่นก็คือ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็โอ้โห โปรโมชั่นอีกเพียบเลยทีเดียว ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับ มาจับจองกันได้ฮะ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง กับบูธของ Volvo ครับ รวมถึงรถรุ่นอื่น ๆ ด้วยนะครับ